สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนี่ร่องรอยที่น้ำมาเมื่อคืนนี้นะคะ มาเมื่อคืนนี้ก็คืออยู่อยู่แถวนั่นเลยนะคะ อยู่ตรงป่านั่นเลยเนาะค่ะ นะคะ อันนี้น้ำลดระดับลงแล้วนะคะ นี่เมื่อคืนนี้อยู่ตรงนั้นเลยเนาะค่ะ ตรงป่าตรงนั้นเนาะ ป่าบักเขือเพิ่นไปหมดแล้วนะคะ ที่เราถ่ายให้เห็นป่าบักเขือบ่อยๆนั่นคือไปแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้เราไม่กล้ามาตรงนี้นะคะ เพราะน้ำเพิ่นแห้งแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ยังคงความแรงอยู่นะคะ ขึ้นไปฮอดฝั่งนั่นนะคะฮอดบ้านของชาวบ้านเลยนะคะ อันนี้สายมาจากอำเภอน้ำหนาวนะคะ มีความเร็วแรงคือกันเลยค่ะ <laughs> เราก็เสียวนะคะ คุณผู้ชมเราก็เสียวนะคะ นั้นฝั่งนั้นมาจากอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะคะ คือฝั่งฝั่งป่าบักเขือเด้อค่ะ ตอนนี้น้ำลดแล้วนะคะ แต่เมื่อคืนนี้ก็เขาประกล้าเดินมาตรงนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือป่าบักเขือนี่ไปหมดแล้วเนาะค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะป่าข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดกับบักเขือเนาะค่ะ ถ้าถึงโน้นตรงกลางนี่ก็คือขึ้นถึงหมู่บ้านนะคะ แต่เมื่อคืนนี้ยังบ่ขึ้นถึงหมู่บ้านเนาะค่ะ แต่มีความเตรียมความพร้อมนะคะ คุณผู้ชม คาดว่าฝนจะตกอีกอยู่เนาะค่ะ ป่ากะลำที่เราเคยมานั่งไลฟ์สดเด้อค่ะ ตรงนี้เนาะ